กราบเนี่ยสวัสดีกันด้วยฮะวันนี้ก็ อยู่กับเกมตีตัวตุ่นกันอีกแล้ววันนี้ทุนราวๆ 2,500 นะครับผม เรียกว่าเยอะ เยอะมากครับวันนี้ผมเตรียมทุนมาเยอะมากครับผมเรียกว่า จัดถล่มแบบหนักๆกันเลยทีเดียวฮะ เพราะวันนี้ผมจะตีแบบรัวๆแบบไม่พงไม่พักอะไรทั้งนั้นครับผมอ่ะพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันดีกว่า ซึ่งวันนี้เราจะเลือก ห้องจับเวลากันนะครับผมเรียกว่า เป็น ห้องที่ เล่นเดี่ยวๆเล่นเดี่ยวๆเสียวคนเดียวลุ้นคนเดียวไม่ต้องมีใครมาแย่งฮะ มาทุนเราเยอะขนาดนี้ครับผมเราเปิด bet ไปเลยนี่ bet ละ10นะครับผมเรียกว่า <laughs> เป็น bet ที่เราเนี่ย คือทุน 2,000 เนี่ยสามารถลากได้ยาวๆเลยนะสำหรับ bet 10นะ ไป อุ้ย อุ้ย มาก่อนว่ะ600ว่ะเชี่ยเอ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ มีแววว่าเราจะได้เพิ่ม bet กันนะ แต่เราต้องใจเย็นนิดนึงฮะใจเย็นๆอย่าเหลิงอย่าเหลิงฮะดูจากสถานการณ์แล้วช่วงแรกเราน่าจะดีอะ ช่วงแรกเราดีแน่นอนครับนี่ฮะ200ดีฮะ พอหลัง3นาทีแน่นอนครับผมหลัง3นาทีถ้าเรายังอยู่เนี่ยผมว่าระเบิดแน่นอนถือว่าเราเปิดมาได้ดีมากครับ แต่ว่าไม่มาแล้วเหรอ โอ้ยยังมาอยู่300ฮะ คือ step ผมเนี่ยอยู่ที่2-3 ทีนะ1 2 3 ทีแล้วก็จะวนซ้ำสำหรับตัวใหญ่ผมจะวนซ้ำแบบนี้ฮะเนี่ยฮะ ผมจะวนจนกว่าว่ามันจะหมดไปเพราะว่า ยิ่งวนเยอะ stack ไม่ต้องเยอะstack ไม่ต้องเยอะฮะเน้นวนครับ เนี่ยฮะ ผมว่าการวน500ผมว่าการวนมันจะทำให้มันเนี่ย ระเบิดตัวแม่งจะระเบิดได้ง่ายกว่าเดิมฮะ ดีกว่าการอัดมันตัวเดียวฮะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือว่ายังไงนะแต่เทคนิคในการตีของผมก็จะราวๆนี้ครับแต่ละคนตีไม่เหมือนกันฮะ บางคนตีอัดบางคนตีหลบบางคนตีตะแคงอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมนะผมตีวนนั่นเองครับ ไปเพิ่ม bet เป็น bet 15เลยแล้วกันครับผมเพื่อความเร้าอีกเร้าอีก <laughs> เร้าจิตเร้าจิตเร้าใจอะ กระตุกจิตกระชากใจกันเลยเดียวตอนนี้อยู่ที่ 2,900 ครับผมเรียกว่า บวกมาเล็กน้อยแต่ว่าเรายัง มีเวลา เราสามารถอัดกันไปได้ฮะ ไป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  ผมบอกแล้วว่าผมจะตีแบบรัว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 ไม่มาเลยเฮ้ยเฮ้ย เกินแข่งเกินฮัลโหล จังหวะนี้มึงต้องมาแล้วเนี่ย3 นาทีแล้วเพื่อน โหแล้วเหลือนาทีสุดท้ายอะเราต้องโอ้เกิดมา900ยังไง มาเพิ่ม750แล้วตอนนี้ โอเคมา 4,000แจ๋ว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  มาอีกไหม30 วิสุดท้ายฮะ เราต้องใส่รัวๆแล้วจังหวะนี้ใส่เข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปไม่มาหรอเฮ้ยโอเค300มา เชื่อไม่มาแล้วหรอ ถามจริง จีจีเหอะ โอ้โหผมว่านะ ผมว่านะ ผมว่านะ กลับเท่าทุนว่ะแล้ว12 วิสุดท้ายด้วยโอ้10 วิสุดท้าย ยังไง ยังไงหมด หมดโอ้โห อ่ะ พอ900เนาะๆไม่ใช่ ก็บวกมา1,000 1,000แล้วกัน เหมือนจะดีอะตอนแรกอะโอ้โห อุตส่าห์ขึ้นมาดีแล้ว เอาแค่นี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันขอบพระคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยอย่าลืมกดไลค์นะครับบ๊ายบาย
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。